หลายคนกลัวกับเรื่องของการเดินทางไปในจังหวัดต่างๆ เรื่องของการกักเก็บตัวไว้นะครับ สิบสี่ วันในพื้นที่จังหวัดนั้นพอกลับมาอีกพื้นที่หนึ่งก็ต้องกักตัวด้วย ตรงนี้อยากให้ท่านเคลียร์ให้ชัดเจนสักนิดนึงครับ
ในในเรื่องนี้นะครับ ในประเด็นการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยอันดับแรกเลยก็นำเรียนว่า สบคเองเนี่ยมีออกข้อกำหนดเสนอออกข้อกำหนดมาว่าหนึ่งก็คือพยายามงดการเดินทาง
ครับ
เพราะเป็นสาเหตุหนึ่งสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้เกิดการแพร่เชื้อ ถ้าหากหลีกเลี่ยงได้นะครับก็งดการเดินทางแต่มีความจำเป็นเนี่ยก็สามารถเดินเดินทางได้ ก็จะให้คำแนะนำงี้นะครับในการเดินทางถ้าหากท่านมีความจำเป็นท่านเตรียม
ครับ
เหตุผลความจำเป็นเอกสารหลักฐานที่ทางราชการได้ออกมาเนี่ยเพื่อไปแสดงเห็นให้เห็นถึงความจำเป็นในการเดินทางสองก็คือตรวจสอบจังหวัดปลายทางด้วยนะครับ
ครับ
ว่าจังหวัดปลายทางเนี่ยเขามีมาตรการอะไรไว้ด้วยหรือไม่เกรงว่าไปแล้วก็จะไปเจอกักตัวถ้าถ้ามีมาตรการแบบนั้นขึ้นมาก็จะทำให้ท่าน
ครับ
เสียเวลาด้วย ก็หนึ่งก็คืองดได้งดนะครับ ชะลอได้ชะลอ
ครับ
ถ้าจำเป็นต้องเดินทางมีเหตุจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ให้เหตุผลกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็ต้องยอมรับการตรวจคัดกรองนะครับมีความจำเป็นต้องตรวจคัดกรองทุกด่านท่านอาจจะเจอหลายด่านก็ได้
ครับ ครับ
นะทั้งด่านข้ามจังหวัดและด่านข้ามในภาคต่างๆนะครับเพราะว่าเขาจะพยายาม ควบคุมจำกัด ในพื้นที่ควบคุม ยี่สิบแปด จังหวัดเนี่ยให้อยู่ในโซนที่สามารถควบคุมได้เพราะเราไม่รู้ตัวแล้วครับว่าเราติดมีติดโควิดหรือเปล่า
ควบคุมได้ครับ คือบางทีอาจจะติดแต่ว่าไม่มีออกอาการแล้วเราเนี่ยแหละจะเป็นตัวพาหะในการที่จะนำเชื้อนั้นไปแพร่กระจายให้กับผู้อื่นได้
ไม่มีอาการฮะ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ครับอันนี้ชัดเจนนะครับก็คือเราไม่ได้ห้ามในเรื่องของการเดินทางแต่มีสามกระบวนการด้วยกันหนึ่งก็คือว่างดกิจกรรมในการที่เราจะเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆนะครับพยายามตัวเองถ้าทำได้นะครับแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆมีธุระหรือว่ามีอะไรที่เร่งด่วนจริงๆคุณต้องมีเหตุผล
ครับ ครับ ใช่ ถ้าถ้าทำได้ ครับครับ ครับ
ให้ได้นะครับตอบให้ได้ว่าคุณทำไมต้องเดินทางและต้องศึกษาว่าในพื้นที่ที่คุณกำลังจะเดินทางไปนั้นเขามีกฎระเบียบหรือว่ามีการออกกฎข้อบังคับออกมาอย่างไรกันบ้าง